สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูแป้งอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูแป้งจะมาสอนนักเรียนในรายวิชาภาษาไทย เรื่อง การเขียนแสดงความรู้สึกและความคิดเห็น ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เริ่มจากการเขียนแสดงความรู้สึกก่อนนะคะ การเขียนแสดงความรู้สึกเป็นการถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดของผู้เขียน ให้ผู้อื่นรับรู้โดยสะท้อนจากความรู้สึกที่ได้อ่านเรื่องราว พบเห็นภาพเหตุการณ์สถานที่หรือสิ่งของต่างๆ หลักในการเขียนแสดงความรู้สึกและความคิดเห็น หนึ่ง เลือกเรื่องที่จะเขียนและศึกษาเรื่องให้เข้าใจอย่างละเอียดแจ่มแจ้ง สอง กล่าวถึงข้อมูลหรือข้อเท็จจริงก่อนแล้วจึงกล่าวความรู้สึกหรือความคิดเห็นของผู้เขียน สาม ควรเขียนในเชิงสร้างสรรค์และมีข้อเสนอแนะ สี่ มีมารยาทในการเขียนเขียนด้วยวาจาสุภาพ ข้อนี้สำคัญมากๆนะคะ ห้า ควรเขียนร่างก่อนแล้วตรวจสอบปรับปรุงแก้ไขสำนวนรวมทั้งตัวสะกดให้ถูกต้อง ตัวอย่างการเขียนแสดงความรู้สึกนะคะ ฉันภูมิใจที่ได้เกิดมาบนพื้นแผ่นดินไทย ภายใต้ร่มพระบารมีในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร พระองค์ทรงรักและทรงห่วงใยประชาราษฎร์เสมอ ทรงตรากตรำพระวรกายและทรงงานหนัก เพื่อให้ประสบนิกรของพระองค์ได้อยู่ดีกินดีมีสุข ชาวไทยล้วนเคารพบูชาพระองค์ เทิดทูนไว้เหนือเกล้า พระองค์ทรงเป็นพ่อหลวงในดวงใจของชาวไทยทุกคน แต่สำหรับฉันแล้วพระองค์เปรียบประดุจเทวดาองค์หนึ่ง ซึ่งสามารถมองเห็นได้ในโลกนี้ แล้วก็ลงชื่อคนเขียนแสดงความรู้สึกนะคะ ปิยวัฒน์ คณาจันทร์ เห็นไหมคะ การเขียนแสดงความรู้สึก เราต้องเขียนด้วยภาษาที่สละสลวยนะคะ ใช้ภาษาที่เป็นภาษาเขียน ภาษาทางการ ไม่เอาภาษาพูดมาเขียนนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างการเขียนแสดงความรู้สึกและความคิดเห็นจากนิทานนะคะ อ่า จากนิทานเรื่องกระเช้าสีดา ฉันรู้สึกชื่นชมความประพฤติที่ดีงามของขันทอง เช่น เป็นเด็กดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ซื่อสัตย์สุจริต รู้จักเกรงใจผู้อื่นไม่โลภ พูดจาไพเราะ อ่อนน้อมถ่อมตน และเชื่อฟังพ่อแม่ ถ้านักเรียนทุกคนในโรงเรียนของฉันมีนิสัยเหมือนกับขันทอง โรงเรียนก็จะไม่มีขโมย ไม่มีของหาย มีแต่เด็กดี มีน้ำใจ มีมารยาท โรงเรียนมีชื่อเสียงเลื่องลือ เป็นที่ยอมรับ อ่า ทีนี้สรุปนะคะ การเขียนแสดงความรู้สึกและแสดงความคิดเห็นนั้น ทำให้ผู้อ่านได้รับทราบความรู้สึก ข้อมูลและข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ ควรใช้เหตุผลประกอบจึงจะทำให้ผู้อ่านคล้อยตามนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน การเขียนแสดงความรู้สึกและความคิดเห็น ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ ท้ายคลิปนี้ครูก็มีแบบฝึกเรื่องนี้ ให้นักเรียนได้ฝึกทำกันนะคะ ไปเริ่มทำแบบฝึกกันเลยค่ะ บ๊ายบาย